แม่ทำงานหนัก แม่เป็นชาวสวนเนาะ
อืม
ต้องยกของหนักยกข้าวโพดยกอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มันจะปวดถ่วง แล้วก็ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะอั้นปัสสาวะไม่อยู่
อืม
แล้วบางครั้งก็มีตกขาว ตกขาวนี่บางครั้งมันก็จะมีอาการคัน
อืม
ๆพอมาแม่ได้มากินตัวนี้ แม่ก็ว่ามันหาย แล้วแม่ก็ทำงานได้ปกติ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมวยได้นัดนะคะลูกค้าสัมภาษณ์นะคะที่จังหวัดน่านนะคะก็มาขอสัมภาษณ์แม่นะคะว่าแม่เนี่ยก่อนทานrixieนะคะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็หลังทานเนี่ยมีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะแม่นะคะมีอาการเป็นยังไงบ้างคะก่อนทาน
ก่อนทานแม่ก็แม่ทำงานหนัก แม่เป็นชาวสวนเนาะ
อืม
ต้องยกของหนัก ยกข้าวโพด ยกอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มันจะปวดถ่วง แล้วก็ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะอั้นปัสสาวะไม่อยู่
อืม
แล้วบางครั้งก็มีตกขาว ตกขาวนี่บางครั้งมันก็จะมีอาการคัน
อืมค่ะแล้วตรงนี้แม่เป็นมานานหรือยัง
ๆ นานแล้วค่ะ
อืมนานแล้ว
แล้ว พอมาแม่ได้มากินตัวนี้ แม่ก็ว่ามันหาย แล้วแม่ก็ทำงานได้ปกติ
อืมค่ะแล้วแม่คิดว่าราคานี้มันสูงเกินไปไหมอะไรคะ
ไม่ค่ะ มันราคานี้มันไม่แพงหรอก แม่ก็ซื้อกินได้อยู่
อืม
เพราะว่า
อืม
ถึงมันจะแพงมันก็ไม่เท่ากับสุขภาพของเราเนาะ
อืมสุขภาพของเราสำคัญกว่านะคะ
สุขภาพของเราสำคัญกว่า
ค่ะแม่แล้วตอนนี้แม่อายุเท่าไรแล้วคะ
ตอนนี้แม่53แล้ว
แม่53แล้วเนาะนะคะแล้วแม่อยากจะฝากบอกอะไรนะคะถึงกับเพื่อนๆนะคะที่อายุเท่าแม่ค่ะที่มีอาการเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าคนเนี่ยเป็นแบบนี้เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะ ว่าให้หันมาดูแลสุขภาพ ให้เริ่มรักษาตั้งแต่ตอนที่ว่าเรารู้ว่ามันเป็น
อืม รีบก็ปล่อยเอาไว้เนาะนะคะค่ะก็ใครนะคะที่มีปัญหานะคะเหมือนแม่นะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามนะคะหรือว่าปรึกษากับทางเราได้เลยนะคะเรานะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแม่มากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทางเราค่ะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่